ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมกับคณะได้มีการลงพื้นที่นะครับในการตรวจเยี่ยมโครงการล้อมรักบ้านเล่า เมื่อวานนี้ครับที่วัดแช่มอุทิศบ้านเล่าจังหวัดสงขลาพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมโครงการล้อมรักบ้านเล่าตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลบูรณาการร่วมกับทั้งภาครัฐเอกชนผู้นำชุมชนประชาชนและพระภิกษุสงฆ์เพื่อที่จะคืนลูกหลานให้กับครอบครัวและชุมชนซึ่งเริ่มต้นด้วยการเอ็กซเรย์ผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่คัดกรองเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยมีเจ้าอาวาสวัดแช่มอุทิศซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านร่วมสนับสนุนโครงการด้วยอย่างเช่นการใช้วัดเป็นสถานที่บำบัดเป็นวิทยากรโดยใช้หลักศาสนาบำบัดบวชให้ผ่านกระบวนการบำบัดที่ประสงค์นะครับหรือว่าประสงค์จะศึกษาพระธรรมวินัยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ที่ผ่านการบำบัดไปประกอบอาชีพแล้วในจำนวน6รายบวชเป็นพระภิกษุนะครับ1รูปและต้องการที่จะส่งเสริมด้านอาชีพอีก8รายครับ
โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์นะคะได้กล่าวค่ะว่าจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งใน 25 จังหวัดที่ต้องเร่งรัดป้องกันแก้ไขปราบปรามปัญหายาเสพติดจากการตรวจเยี่ยมนะคะพบว่าการดำเนินโครงการมาถูกทางแล้วต่อจากนี้จะมีการฟื้นฟูสภาพทางสังคมเพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดมีงานทำสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้านนางสาวจุรีรัตน์นะคะหนึ่งในผู้ปกครองของผู้ผ่านการบำบัดก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้าร่วมโครงการเพราะว่าไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการได้ลูกชายกลับคืนมาก่อนหน้านี้ค่ะลูกชายเสพยาเสพติดค่อนข้างหนักแต่เมื่อเข้ารับการบำบัดตอนนี้ก็หายขาดซึ่งก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปค่ะและภายหลังการให้กำลังใจผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดเลขาธิการปปส.พร้อมคณะได้เดินทางไปที่สนามกีฬาย่าเทียมยูอารีนาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอล7คนในรายการ Anti Drug Cup ค่ะเพื่อแสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกในวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
กระบวนการ ชุมชนล้อมรักหรือว่าเราเรียกว่า CBTX ก็ได้แต่โดยใช้วัดแช่มอุทิศ ดำเนินการถือว่าเดินมาถูกทางแล้วแต่ความยั่งยืนจะต้อง มีการฟื้นฟูสภาพทางสังคมหมายความว่าน้องๆที่เขาหายจากการบำบัดแล้วเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีงานทำถ้าเมื่อไหร่น้องๆก็มีงานทำผมเชื่อว่า เขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่สำคัญที่สุดครับเมื่อกี้ก็ให้คำแนะนำไปแล้วก็ตรงกับที่คนที่พูดคือยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้ากลัวครอบครัวที่อบอุ่นยาบ้ากลัวชุมชนที่เข้มแข็งยาบ้าอยู่ที่ใจอย่างเดียวถ้าใจเราตัดขาดกับมันได้เนี่ยมันก็เราก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่สำคัญถ้าน้องๆที่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ให้นึกถึงครอบครัวนะครับและที่สำคัญคือชุมชนก็ต้องให้กำลังใจด้วยครับ
โอ้ดีมากค่ะ ดีมากมากเลยค่ะ ดีใจมากที่มีโครงการนี้ เหมือนได้ลูกกลับมาแล้วค่ะ โครงการนี้แบบเหมือนเปลี่ยนชีวิต จากเดิมนะคะ จากเดิมแบบ ไม่หลับไม่นอน คือยังไงก็ได้ให้ได้เสพยา ค่ะ แต่ว่าพอโครงการนี้เข้ามา ลูกก็เข้าร่วมโครงการ และคือก็พยายามจาก ลด จนเลิกได้เนี่ยค่ะ